หอการค้าจังหวัดภูเก็ตค่ะได้จัดงานเชื่อมโยงและพัฒนาความสำคัญบ้านพี่เมืองน้องค่ะเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมร่วมกันระหว่างจังหวัดภูเก็ตและเมืองเฉิงตูค่ะ หอการค้าจังหวัดภูเก็ตได้จัดงาน Phuket Yak International Beach Music Festival สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายก้องศักดิ์คู่พงศกร ประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ต นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชน ผู้ประกอบการเมืองเฉิงตูประเทศจีนเข้าร่วมงานค่ะเนื่องด้วยว่าหอการค้าจังหวัดภูเก็ตมีความสัมพันธ์มิตรภาพเป็นมิตรที่ดีกับหอการค้าเฉิงตูในระดับหนึ่ง และได้มีการเดินทางไปเยี่ยมเยียนเมืองเฉิงตูมณฑลเสฉวนประเทศจีนอยู่หลายครั้งค่ะ
และทางผู้บริหารของเมืองเฉิงตูเองก็ได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดภูเก็ต และความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายเป็นไปได้ด้วยดี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างสองประเทศ เพื่อเชื่อมโยงและพัฒนาความสัมพันธ์เป็นบ้านพี่เมืองน้อง ณ บริเวณริมหาดโรงแรมวิจิตรบีชรีสอร์ท ราไวย์ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ มิตรไมตรีในการร่วมมือกันในอนาคตที่จะยกระดับพัฒนาเมืองไปด้วยกันครับ
ของ Music Festival ของเมืองหงหยวนเนี่ยครับของเมืองนครเฉิงตูมาที่จังหวัดภูเก็ตเรา แต่เรามองในภาพใหญ่ฮะมีนักจะมี Music Festival ขนาดใหญ่จุคนได้เป็นหมื่นคน พานักท่องเที่ยวชาวจีนหมื่นคนเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตเป็นประจำฮะแรก ๆ อาจจะประจำปีหลังๆ ก็อาจจะปีละสองครั้งครับอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเพื่อที่จะให้กลุ่มนักท่องเที่ยวพรีเมียม เพื่อหันมามองจังหวัดภูเก็ตเราว่าอยู่ในในแผนที่ของการค้าและการลงทุนของเขาครับในการท่องเที่ยวยังไงภูเก็ตเราสวยงามมีธรรมชาติที่สวยงามเพราะยังไงเราก็เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอยู่แล้ว แต่เรื่องของการที่จะให้สินค้าของเมืองภูเก็ตเราส่งออกไปขายที่ที่ที่ต่างประเทศได้เนี่ยครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าท้าทายมาก ก็หอการค้ากำลังพยายามที่จะพัฒนาหาผู้ประกอบการที่มีสินค้าที่พร้อมที่จะส่งออกไปยัง เมืองเฉิงตูครับ